พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์
พี่น้องที่รัก
พระองค์เป็น
ในแผนการของพระเป็นเจ้านั้น พระเป็นเจ้า พระองค์ได้กำหนด เอาไว้ว่า ลูกหลานของอับราฮัม ลูกหลานของอิสอัค และลูกหลานของยาโคบ ซึ่งเราเรียกว่า ชนชาติอิสราเอลนั้น จะเป็นชนชาติที่พระเป็นเจ้าพระองค์เลือกสรร และเป็นชนชาติ ที่จะนำพระพร ไปสู่ชนชาติอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ยาโคบนั้นมีลูกสิบสองคน และที่สุด ตอนที่ ยาโคบอาศัยอยู่ที่ดินแดนคานาอาน ซึ่งเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระเป็นเจ้าพระองค์สัญญา ที่จะมอบให้นั้น ปรากฏว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาเกิดการกันดารแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ยาโคบและลูกๆนั้น จะต้องเข้าไป อาศัย อาหารอยู่ในประเทศอียิปต์ เพราะฉะนั้นบรรดาลูกหลานของยาโคบซึ่งเป็นต้นตระกูลของอิสราเอล จึงอพยพเข้าไป อยู่ในประเทศอียิปต์ เมื่อเข้าไปอยู่ในประเทศอียิปต์ ซึ่งเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าอียิปต์นั้น มีแม่น้ำไนล์ อารยธรรมแถวปากแม่น้ำไนล์ที่ไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้น มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง เมื่อลูกหลานของยาโคบเข้าไปอยู่ในประเทศอียิปต์ในตอนแรก ก็ได้รับการต้อนรับ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่ว่าต่อมา ปรากฏว่าฟาโรห์องค์ใหม่ เห็นว่า ชนชาติที่เข้ามาอยู่ใหม่นี้ ไม่ใช่เป็นชนชาติอียิปต์ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งมีศัตรูมารุกราน ชนชาติยิว ซึ่งเป็นลูกหลานของยาโคบนี้ อาจจะไปร่วมมือกับศัตรู และหาทางที่จะครอบครองแผ่นดินประเทศของเรา อย่ากระนั้นเลย ฟาโรห์ และบรรดาผู้บริหารบ้านเมืองในขณะนั้นของอียิปต์ จึงดำเนินการ จำกัด และก็กำจัด คนอิสราเอล โดยพยายามที่จะ ให้ทำงานหนัก เพราะฉะนั้นชนชาติอิสราเอล แม้ว่าจะมีจำนวนมากเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดี เพราะว่าถูกใช้เป็นแรงงานทาส ปรากฏว่าอยู่ต่อไปนานจนกระทั่ง สี่ร้อยสามสิบ ปี เพราะนั้นชาวอิสราเอล เป็นทาสในประเทศอียิปต์ เป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบ ปี เขาก็มีความทุกข์ยากลำบาก ที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์ได้เลือกผู้นำคนหนึ่งที่ชื่อโมเสส ให้เป็นผู้นำประชากรชาติอิสราเอล โมเสสนั้นมีหน้าที่อยู่สามอย่าง ก็คือหนึ่งรับสารจากองค์พระผู้เป็นเจ้า สองโมเสสเป็นคนที่สื่อสาร กับฟาโรห์ว่าพระเป็นเจ้าพระยาเวห์ ต้องการอะไร และก็สามโมเสสนั้น ก็ได้สื่อสารกับบรรดาชนชาติอิสราเอลซึ่งกำลังทุกข์ทรมานเพราะว่า ถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานในประเทศอียิปต์ในขณะนั้น ที่สุดนั้น โมเสส ก็ ไปเฝ้าฟาโรห์ แล้วก็บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า พระยาเวห์พระเจ้าของเรา ขอให้พระองค์ ได้ปล่อยชนชาติอิสราเอล ออกจากการเป็นทาส ในประเทศอียิปต์ เราจะเดินทางกลับไป ที่ดินแดนคานาอานซึ่งเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาซึ่งพระเป็นเจ้าพระองค์ได้ประทานให้แก่บรรพบุรุษของเรา เราจากมาเพราะว่าดินแดนคานาอานตอนนั้นมีความแห้งแล้งและเราก็มาอยู่ที่นี่เป็นเวลาถึง สี่ร้อยสามสิบ ปี พระองค์ฟาโรห์นั้นได้ใช้แรงงานของพวกเราอย่างหนัก ตอนนี้เสียงร้องของชาวอิสราเอลนั้นขึ้นไปถึงพระกัน ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเป็นเจ้าพระองค์ต้องการที่จะให้ท่านนั้นได้ปล่อยชนชาติอิสราเอลกลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของบรรพบุรุษ แต่ฟาโรห์ ไม่ปล่อย พี่น้องจะสังเกตเห็นว่า สี่ร้อยสามสิบ ปีนั้นชนชาติอิสราเอลทำอะไร ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสไปเที่ยวไป ทัศนศึกษาที่ประเทศอียิปต์พี่น้องจะเห็น สิ่งสร้างที่มหัศจรรย์มาก คือพีระมิด พีระมิดนี่แหละ เป็นผลงานจากเลือดเนื้อและชีวิตของชนชาติอิสราเอล ที่ถูกเกณฑ์ ให้ไปใช้แรงงาน เพราะฉะนั้น เมื่อฟาโรห์ไปเฝ้า เมื่อโมเสสไปเฝ้าฟาโรห์ ฟาโรห์ก็ไม่อยากปล่อยชาวอิสราเอลเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าปล่อยไปก็ไม่มีใครทำงานให้ ถ้าปล่อยไปใครจะไปปลูกข้าวใครจะไปไถนาใครจะไปก่อสร้างใครจะไปทำงานกลางแดดกลางฝนให้เรา ฟาโรห์ไม่ปล่อย ที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์ก็โปรดให้มีภัยพิบัติ เก้าอย่าง เป็นการเตือน พี่น้องฟังนะ เป็นการเตือน พระเป็นเจ้าส่งอะไรมา พระองค์เตือนครั้งแรกก็คือทำให้น้ำในประเทศอียิปต์ กลายเป็นเลือด ฟาโรห์ตอนแรกทำท่าว่าจะปล่อยชาวอิสราเอล แต่ไม่ปล่อย พอพระเป็นเจ้าพระองค์โปรดให้ น้ำนั้นดีขึ้น ฟาโรห์ไม่ปล่อย นะครับที่สุดพระเป็นเจ้าก็ ให้มีเหตุเพศภัยอื่นๆอีกเช่นให้มีฝูงกบฝูงยุงฝูงเหลือบ ให้ฝูงสัตว์ตายให้มี ฝีร้าย ฝีนะไม่ใช่ผีนะฝีฝีหนองเนี่ยนะฝีร้าย ให้มีลูกเห็บให้มีฝูงตั๊กแตนมากินพืชพันธุ์ธัญญาหาร ให้มีความมืด เกิดขึ้นตลอดทั้งวันทั้งคืน ภัยพิบัติเนี่ยเก้าประการ เป็นการเตือนของพระเป็นเจ้าเตือนเก้าประการนะครับคือเตือนเก้าอย่าง ฟาโรห์ก็หลอกพระเป็นเจ้าบอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจะปล่อยพอภัยพิบัติแต่ละอย่างหายไปฟาโรห์ก็ไม่ปล่อย ที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ บอกกับโมเสสว่าไปบอกฟาโรห์นะ ถ้าหากว่าใจยังแข็งกระด้างอยู่เดี๋ยวเราจะจัดหนัก ที่สุดพระเป็นเจ้าพระองค์ก็มีแผนการ ว่า จะต้องใช้ภัยพิบัติอันสุดท้ายนี่แหละ ภัยพิบัติอันสุดท้ายคืออะไรพี่น้องภัยพิบัติอันสุดท้ายก็คือว่า พระเป็นเจ้าพระองค์จะเอาชีวิต ของลูกหัวปี ทั้งคนและสัตว์ของชาวอียิปต์ ที่สุดนั้น โมเสสก็รู้แล้วพระเป็นเจ้าจะจัดหนักกับฟาโรห์และชาวอียิปต์ โมเสสก็เลยมาบอกชาวอิสราเอล นะตอนนี้พระเป็นเจ้าพระองค์เด็ดขาดแล้วใจดีมาเก้าครั้งแล้ว ตอนนี้ต้องต้องต้องจัดการหนักแล้ว ที่สุดนั้นโมเสสก็ได้รับคำสั่งจากองค์พระผู้เป็นเจ้า บอกว่าให้โมเสสไปบอกชาวอิสราเอลให้แต่ละครอบครัว หาแกะมา ครอบครัวหนึ่งถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็เอาแกะตัวหนึ่ง ถ้าครอบครัวเล็กก็รวมกับอีกครอบครัวหนึ่งเอาแกะมาแต่ละครอบครัวเอาแกะมาครอบครัวละตัวละตัวละตัว เสร็จแล้วเมื่อเอาแกะมาแล้ว ให้ฆ่าแกะ เมื่อฆ่าแกะเสร็จแล้วให้เอาเลือดแกะ ทาที่วงกบประตู บ้านของชาวอิสราเอล และเอาเนื้อแกะนั้นมาย่างแล้วก็รับประทาน ให้รับประทานกับอะไรรับประทานกับขนมปังไร้เชื้อ ขนมปังไร้เชื้อคือยังไงพี่น้องคือขนมปังที่เอาแป้งข้าวสาลีนั่นแหละมาทำแต่ว่าไม่ได้ใส่เชื้อยีสต์เข้าไปขนมปังนั้นมันก็จะไม่ฟู ขนมปังไร้เชื้อทำไมต้องทานกับขนมปังไร้เชื้อเพราะเป็นการแสดงออกว่า เป็นสถานการณ์ที่เร่งรีบ ประการที่สองจะต้องทานกับ ผักขม ผักที่มีรสขม เพื่อต้องการจะบอกว่าชีวิตของชาวอิสราเอลที่อยู่ในประเทศอียิปต์นี้ มันขมขื่น และประการที่สามก็คือว่า จะต้องกินอย่างเร่งรีบโดย คาดสะเอว สวมรองเท้า แล้วก็ถือไม้เท้า อันนี้คือสิ่งที่ โมเสสได้สั่งชาวอิสราเอลแต่ละครอบครัวให้ทำอย่างนี้ พอชาวอิสราเอล ดำเนินการในคืนนั้น เอาเลือดแกะทาที่วงกบประตูเสร็จเรียบร้อย กิน เนื้อแกะที่ย่าง กับขนมปังไร้เชื้อแล้วก็ผักรสขมเสร็จแล้วพระเป็นเจ้าพระองค์ได้ส่งทูตสวรรค์ลงมา เมื่อทูตสวรรค์ลงมาทูตสวรรค์ก็ ไปที่ บ้านของผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศอียิปต์ พอไปเห็นบ้านหลังไหนที่มีเลือดทาอยู่ที่วงกบประตู ทูตสวรรค์ก็จะบินข้าม บินข้าม ไม่เข้าไปในบ้านหลังที่มีเลือดแกะทาที่วงกบประตู แต่ถ้าบ้านหลังไหนไม่มีเลือดแกะอยู่ที่วงกบประตูแสดงว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของชาวอียิปต์ เทวดาก็จะเข้าไป และไปเอาชีวิต ลูกหัวปีทั้งคนและสัตว์ พี่น้องพอ ตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละโอ้โหเสียงร้องระงมนะทั้งประเทศอียิปต์เลยนะตั้งแต่ฟาโรห์จนกระทั่งไปถึงคนที่เล็กที่สุด ฟาโรห์ก็เลยเรียกโมเสสไปขอโทษเรียกโมเสสไปโมเสส รีบพา ชาวอิสราเอลออกไปจากประเทศอียิปต์ ทันทีเลย เพราะว่าลูกหัวปีทั้งคนและสัตว์ของชาวอียิปต์เนี่ยตายหมดแล้ว เพราะนั้นพาชาวอิสราเอลออกไป ออกไปด่วนเลย พี่น้อง ที่สุดนั้น โมเสสก็พา ชาวอิสราเอล ออกไป ออกไปจากประเทศอียิปต์ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร หนึ่ง เทวดา ข้ามพ้นบ้านของชาวอิสราเอล เพราะฉะนั้นชีวิตของ สัตว์และชีวิตของคนซึ่งเป็นลูกหัวปี ได้รับความรอดปลอดภัย ได้รับความรอดปลอดภัยเพราะอะไร เพราะว่าเลือดของลูกแกะที่ถูกทาเอาไว้ที่วงกบประตู เพราะนั้นพี่น้องที่รัก เราจะเห็นว่าอันนี้ถือว่าอะไร อันนี้ถือว่าเป็นการ ฉลองปัสกากินปัสกาครั้งแรกของชาวอิสราเอลในต่างแดน ก่อนที่จะเดินทางออกจากประเทศอียิปต์ เพราะฉะนั้น การกินปัสกาความหมายของปัสกาครั้งแรก ที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาเก่านั้น ในประเทศอียิปต์นั้นก็คือ การข้ามพ้น ของชาวอิสราเอล จากการเป็นทาส ไปสู่ความเป็นอิสระ โดยอาศัย เลือดแกะ โดยอาศัยเลือดแกะ เพราะฉะนั้นลูกแกะที่เขากินที่เขาฆ่าที่เอาเลือด ทาที่วงกบประตูนั้นจึงเรียกว่าลูกแกะ ปัสกา จึงเรียกว่าลูกแกะปัสกา เพราะฉะนั้นคำว่าปัสกาเป็นยังไงพี่น้อง คำว่าปัสกานั้น ถ้าหากว่าเรามองดูในเหตุการณ์ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงกระทำกับชาวอิสราเอลในพันธสัญญาเก่าเนี่ย เราก็มองปัสกา ในเชิงของความหมาย แคบ แล้วก็ไม่สมบูรณ์เพราะอะไร เพราะว่าเหตุการณ์นี้มุ่งไปที่ ชนชาติชนชาติเดียว ก็คือชนชาติอิสราเอล ซึ่งตกเป็นทาสในประเทศอียิปต์ ปัญหาที่เขาพบก็คือเขาไม่มีอิสระ เขาตกเป็นทาสของชนชาติอียิปต์ และก็เขารอดพ้นเพราะว่าลูกแกะ และผลของการรอดพ้นก็คือเขาได้รับความเป็นอิสระจากความเป็นทาสไปสู่ความเป็นไท แต่ว่าหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อชาวอิสราเอลรอดพ้นจากการเป็นทาสไปสู่ความเป็นไท ข้ามทะเลแดง เดินทางมาสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาแล้ว ที่สุดนั้นก็มาถึงสมัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เทศนาสั่งสอน พระองค์ถูกจับ ถูกทรมาน สิ้นพระชน และกลับคืนพระชนมชีพ ปัสกาในสมัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า หรือเราเรียกว่าปัสกาในพันธสัญญาใหม่นั้น จึงมีความหมายที่กว้างและความหมายที่สมบูรณ์ ในขณะที่ปัสกาในพันธสัญญาเก่า มุ่งที่ชนชาติอิสราเอล แต่พันธะแต่ปัสกาในพันธสัญญาใหม่นั้น มุ่งที่ผลประโยชน์ของมนุษย์ทุกคน ปัสกาในพันธสัญญาเก่าชาวอิสราเอลรอดพ้น อาศัยลูกแกะ แต่ปัสกาในพันธสัญญาใหม่ อาศัยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้เป็นลูกแกะปัสกาที่แท้จริง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์ได้ตาย พระองค์ถูกฝังไว้ และพระองค์ได้ทรงกลับคืนชีพ และพระองค์ได้ทรงไถ่บาปมนุษย์ทุกคน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก การฉลองปัสกาของเราในค่ำคืนนี้ ก็ให้เราได้ เข้าใจ ว่าพระเป็นเจ้านั้น พระองค์ต้องการที่จะ ช่วยเรา พระองค์ต้องการที่จะไถ่เรา ต่อไปพระเป็นเจ้าพระองค์ไม่ต้องไถ่ด้วย ลูกแกะแล้ว แต่ไถ่ด้วยชีวิตของพระองค์เอง และองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ พระองค์ถูกฝังไว้ พระองค์กลับคืนชีพ เป็นการไถ่ เป็นการตายครั้งเดียว และการไถ่ของพระองค์นั้นก็สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้พี่น้องได้ไตร่ตรองว่าการฉลองปัสกานั้นก็คือการฉลองการข้ามพ้น จาก บาป ไปสู่การได้มีชีวิตจากความตายไปสู่การกลับคืนชีพ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นองค์ปัสกา พระองค์ได้ตาย พระองค์ได้ถูกฝัง พระองค์ได้กลับคืนชีพ พระองค์เป็นองค์ปัสกาสำหรับเรา เพราะฉะนั้นเราเองสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน แต่การตายของเรานั้นไม่ใช่เป็นการสิ้นสุด แต่ว่าเราจะกลับคืนชีพ แล้วก็จะได้ไปสวรรค์เหมือนกับพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน